สวัสดีค่ะ หนูมาเก็บมายงชิดกันนะคะ
มาดูมะยงชิดแล้วดกเลยปีนี้
ไม่เอานะไม่เอาไม่ปล่อย
เลยไปเก็บกับใครวันนี้
อันข้างบน
เก็บกับใคร
เก็บกับแม่ยายกับหนู
มันอันข้างบนตรงหัวนี่ตรงหัวนี่ก่อน
ให้ยายถือตะกร้าให้ก็ได้ลูก
ไม่ปล่อยนะขอร้อง
ที่ต้นมะยงชิดเรามีผึ้งทำรังอยู่ด้วยนะคะน้องเนยก็จะเก็บไปแบบกลัวไปด้วยเก็บไปด้วย
เอาตรงหัว
โอ้อันนี้เป็นช่อเลย
ไม่ตีนะ
ระวังหล่นนะ
มัน
เก็บได้ถึงนะน้องเนยมือสั้นมือเตี้ย
หนูกลัว
เนยจะเก็บถึงไหมล่ะลูก
ไม่กลัวหรอกไม่เป็นไร
หนูไม่ทำแรงผึ้งมัน
เออเออทำอย่างนั้นแหละ
หนึ่งครั้งได้มาสองลูก
เออเอามาอีกลูกนึง
ไหน <laughs> น้องเนยกลัวผึ้ง
แม่ไม่มีข้างหลังน่ะผึ้งมันอยู่เพราะผึ้งหรอกผึ้ง อย่าดึงแรงผึ้งมันจะ อยู่มันจะอันนี้
มาตาม
เออเอานี้ เออเอาตรงหัว
ตรงหัวเนยพอดีอ่ะ
หัวเนยพอดีเออ
ขอนะขอ
ระวังยางมันจะหล่นตรงตรงหน้านะตรงตานะ ลูกตาโดนยาง มะยงชิด อ่ะ เอาเอาเอาไม่ถึงละเอาแค่นี้เนาะ
ยังไงทางนี้ไงยาย
มันเอาไม่ถึง ถึงไหมหนึ่งมือสั้นสอง
ที่จริงหนูหนูยังไม่ไปซื้อด้วยแต่หนูกลัวเฉยๆ ไอถึงหนูไม่กลัวอะไรนะหนูกลัวผึ้ง
มันไม่เป็นไรหรอกผึ้งอยู่ไกลอยู่
อย่าทำนะขอร้อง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 
เด็กน้อยเก็บไปกลัวไป
อ่านั่นอะไร
นี่เนี่ยข้างล่างนี่ก็ได้นี่
ขอเต็มกระตะกร้านะขอร้อง
เออตรงนี้แหละ
ขอเต็มตะกร้าเลยใช่ไหม
อือฮึขอผึ้ง
ขอ
ไม่ต้องเอาเยอะหรอกกลัว
ขอผึ้งอ๋อ
ผึ้งคือ
ผึ้ง
ผึ้งคือเจ้าของใช่ไหม
ใช่ผึ้งคือเจ้าของ
เอออันนี้มันอันนี้เออเอาเอาได้พอได้
เออมันสุกอยู่
แกคือเจ้าของนะฉันขอหน่อย
เอาพอแค่นี้แหละ
เอานี่มันมีเยอะอยู่คุณยาย
โอ้ยลูกนี้มัน
มันก็มาบ่ม
เอา มันรุ่นเดียวกัน
มาไว้ นั่นในในในล็อกนั้นน่ะเห็นไหม
โอ้ยอันนี้มันยังดิบอยู่
เอาก็ไว้สองวันก็กินได้
พอละนั่งเลย ให้มัน
เอาไปให้เอาไปให้ถึงตรงนี้
บอบอให้มันเคลียร์เทียกันอยู่กัน
ตรงนี้
โอ้ยยายก็
ไม่ยอม
ฝุ่นยุฝุ่นมันก็ได้อยู่ในในฝุ่นมันเอาบ่ถึงพอละพอละพอละ
โน่นนู่นน่ะอยู่ข้างบนนู่นน่ะในเอาไม่ถึง
ที่จริงหนูไม่กลัว
มันอยู่ข้างในเอาไม่ได้ให้มันเอาให้
มันยังมีอีกเยอะแต่น้องเนยเอาไม่ถึงน้องเนยได้เท่าไหร่ไหนไหนไหนโชว์หน่อยเนยได้เท่าไหร่
เอาจับจับดู
ไหนไหนเอาเนยอยากไปอีกเหรอ
เร็วๆมันใกล้ผึ้งเอาไม่ได้มองผึ้ง
อ๋อมองผึ้งเดี๋ยวเราไปดูรังผึ้งกันนะคะ
เอาเลยจับจับดู เอ
นี่ไง
อเอาไป
นี่นะคะเดี๋ยวไปดูรังผึ้งกันนะเดี๋ยวน้องเนยนั่งรอเราไปดูรังผึ้งกัน
มา
มองอยู่ตรงนี้ก็
ลงมา
เอาไปดูรังผึ้งไง
เห็น
ไหนไหนไหน
ขอดูหน่อยนะ
เห็นไหมอยู่ใต้แต่ใต้
ตั้งมาด้านนี้
เห็น เออยังกินยังเห็นบ่บัน
โอ้ไม่เห็นเลยในวิดีโอกิ่งไม้มันบัง
ขอดูหน่อยได้ไหมอ่ะพึ่ง ฉันไม่ทำอะไรแกหรอกฉันไม่ขโมยฉันไม่ทำอะไรฉันเอา
มันมองไม่เห็นหรอกลูก
อันนี้มาตรงนี้
แต่ผลไม้แล้วก็ถ่ายพึ่ง
มาตรงนี้ตรงนี้เออนั่นแหละ
นี่ไงอ๋อนี่ไงนี่ไงคะรังผึ้ง
ฉันเอาผลไม้แล้วถ่ายแก
รังผึ้งที่อยู่บนต้น อยู่บน
มะยงชิด
ต้นมะยงชิดเรา เวลาเก็บมะยงชิดเราก็เก็บแบบเก็บไปหวาดเสียวไป
เอาไม่หมดเลย
นี่ไงข้างล่างน้องเนยลงมาเก็บข้างล่างตรงนี้อีกก็มีอยู่นะ แต่ว่าน้องเนย
เพิ่งเอาตัวอันข้างล่างมัน
อ๋อมันสุกแล้วได้ยาย
พอแล้ว บ่บ่พอแล้วมัน เออเอาเอาแล้ว
ยายชอบให้มันสุกเยอะ
ตั้งแต่วันน้อยนานนะ
ๆยายกลัวมันไม่หวาน
อันนี้จะ อาทิตย์ถึงได้
อีกอาทิตย์หนึ่งเลยเหรอ
ขอบคุณนะใจดีสุดๆเลย
ใครใจดี
ได้เยอะเหรอ
พึ่งไงพึ่งมันให้เราเก็บพึ่งมันไม่ต่อยเราด้วยโชคดีมากเลย
มันเอามาหมด
อ๋อ
เลยพูดว่าพึ่งมันใจดี
โอเค เราเก็บได้แค่นี้นะคะวันนี้เพราะว่าคุณยายอยากให้มันสุกมากกว่านี้ก่อนค่อยเก็บ คุณยายชอบสุกเยอะๆไม่ไปทิ้งไว้มันก็สุกอยู่ยาย
มันต้นก็หามันนั่นมันสุก โอ้ยเสียสิสุก
นี่อันนี้คือห้องน้ำของพวกแกมันชี้ได้มันถูได้
พึ่งมันไม่เข้าหรอก น้องเนยบ๊ายบายยัง
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายไปก่อนบ๊ายบาย